ช้าๆนะครับ5 6 7 8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 2 2 3และ4 5 6 7และ8 3 2 3และ4 5 6 7นิ่งครับแป๊บหนึ่งอาจารย์จะเช็คการจับมือนะครับ ของพี่เปียกเอาขึ้นนิดนึงนะครับไม่ต้องกลัวนะครับพี่ว่าปลอดภัยโอเคนะครับเอาไปพี่ขวัญโอเคตั้งอย่างนี้นะครับ พี่น้อยโอเคนะครับหลังจากมีประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์โอเค เอาลงอีกนิดนึงนะครับจะเกร็งไปนะครับ โอเคป้ายาได้นะครับมือได้นะครับขาต้องได้ด้วยนะเอามือด้วยนะครับขาต้องได้ด้วยนะครับตอนนี้ได้มือนะครับอันนี้ได้ท่าเตรียมสวยแล้วนะครับทุกคนท่าเตรียมสวยท่าเต้นต้องอะไรครับสวยด้วยนะครับโอเค7 8 1 2 3และ4 5 6นิ่งไว้ครับของพี่หลินลงอีกนิดนึงนะครับโอเคอาจารย์เห็นชัดเจนนะครับ8ที่2นะครับ3 4 1 2 3และ4 5 6 7นิ่งครับโอเค8นี้พับไปที่ไหล่ด้านขวามือนิ่มๆนะครับส่วนอีกมือหนึ่งก็ปล่อยให้สบายให้มือเราเนี่ยเหมือนน็อตที่คลายไว้อย่าน็อตขันแน่นนะครับ8ที่3นะครับ3 4 1 2 3และ4 5 6 7และ8ไป8ที่4นะครับ3 4 1 2 3 4 5 6 7นิ่งครับ เปิดนะครับโอเคอย่าลืมเปิดมือขวาขึ้นสูงๆแล้วปล่อยมือล่างนะครับ3 4 1และ2 3 4 5และ6 7 8ขอถอยอีกครั้งหนึ่งนะครับ5 8อีกครั้งนะครับ8ที่5จะต้องสง่าด้วยขอกุปูอีกครั้งหนึ่งนะครับ8ที่5ขอ8ที่4ก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7สูง1แอด2 3 4 5และ6 7 8อีกครั้งนะครับ8ที่4ก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 7ยกสูงครับ1และ2 3 4 5และ6 7 8โอเคนะครับ8ที่4ครับ4ไป5นะครับ6 7 8 1 2 3 4 5 6ไปเลยครับ1แอด2 3 4 5และ6 7 8 8ที่6ครับ3 4 1และ2 3และ4 5และ6 7 8โอเค อีกครั้งนะครับตรงพอดีไหมตรงนะครับโอเค ทีนี้แบ่งเป็นแถวครับแถวที่หนึ่งครับ แถวที่สองแถวที่สองเมื่อเสร็จปุ๊บแถวที่สองต้องมาคู่แถวที่หนึ่งนะครับโอเค แถวที่หนึ่งครับแถวที่หนึ่งมาเลยครับต้องเป็น B A B A สลับกันนะครับ แถวที่หนึ่งลดมาหนึ่งหนึ่ง โอเคแถวที่สองต้องตรงกันนะครับ ตรงกันนะครับนี่ A นี่ A ถูกต้องครับ A โอเคนี่ก็คือ A นะครับ ต่อไปพี่อ้วนก็จะต้องมาคู่พี่น้อย7 8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 2 2 3และ4 5 6 7และ8 3 2 3และ4 5 6 7และ8 4 2 3 4 5 6 7 8 5 2 3 4 5และ6เคลื่อนไป1 and 2 3และ4 5และ6จับมือ ต้องจับนะครับนี่น้อย เราต้องกลับมาจับนะครับ โอเคแถวที่หนึ่งลดบทบาทไปก่อนหน้ามาเหลือเท่านั้นนะครับ โอเคตรงนั้นแหละครับตรงนั้นถอยหลังครับโอเค พร้อมนะครับต่อไปแถวสามต้องมาหาแถวสองนะ6 7 8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5 6เอาไว้ที่ไหล่ขวา1 2 3และ4 5 6 7และ8 4 2 3 4 5 6 7 8 1และ2 3 4 5และ6เปลี่ยนกันมาออกมา1 and 2 3 4 5และ6จับมือ7 8โอเคพี่เข้ามาตามนะครับโอเคทางนี้มาวันหน้าที่ โอเคอย่าลืมเราจะต้องดูคนหน้าใช่ไหมครับว่าเขาเหลือจากเราเท่าไหร่เราอย่าตามคน5 6 7 8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3และ4 5 6 7และ8 1 2 3 4 5 6 7ปล่อยสูง1 2 3 4 5และ6ข้างหลังมา1 and 2 3และ4 5และ6 7 8โอเค โอเคกลับที่นะครับ